ผมเคยสงสัยนะครับว่าทำไมหลวงพ่อเทียนสามารถบรรลุธรรมได้ภายในเพียงแค่สองวัน ด้วยสมาธิเคลื่อนไหวนะครับ ท่านบอกว่าท่านเชือกขาดครับ ผมเองก็ฝึกตามหลวงพ่อเทียนมา ยี่สิบ ปีนะครับ ยังไม่เห็นแววเลยด้วยซ้ำว่าเชือกจะขาดยังไง หลักการหลวงพ่อเทียนที่ผมทราบที่แรกก็คือ เห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิด ท่านบอกว่าไม่ต้องห้ามความคิดให้มันคิด แต่พอคิดปุ๊บให้รู้สึกตัว ให้กลับมารู้สึกตัวเนี่ยครับ แล้วความคิดมันจะดับไปเอง ซึ่งผมก็ทำแบบนี้นะครับ ยี่สิบ ปีผ่านไปครับ โอเค ผมเห็นความคิด เห็นความคิดมันดับครับ ต้นเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่ความคิด พอมันไม่คิดไม่ปรุง แน่นอนกิเลสก็ไม่เกิด ความทุกข์ก็ไม่เกิด ถามว่าดีไหม ดีครับ กิเลสลดลง แต่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าเชือกขาดหรือบรรลุธรรมเนี่ย มันจะทำได้ยังไง จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ผมเห็นสภาวะที่มันว่าง เรียกว่าว่างจากตัวตนนะครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรจะให้ยึดได้เลย หลังจากที่พยายามฝึกมา ยี่สิบ ปีนะครับ ผมเลย อ๋อ นี่แหละ หนทางที่มันจะหมดจากตัวตน เข้าใจนะครับว่าสภาวะที่มันเป็นนิพพานเนี่ย มันเป็นยังไง แต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเชือกขาดมันคืออะไร คือตามที่เราคิดคิดกันเนี่ย หลวงพ่อเทียนใช้เวลาแค่สองวันเนี่ย ท่านคงเป็นพระที่มีบุญบารมีสูง ท่านคงฝึกมาเยอะหลายภพหลายชาติ พอมาชาตินี้บารมีท่านเต็ม ท่านก็เลยบรรลุธรรมได้ง่ายดาย อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกัน แต่ถ้าว่าผมพยายามค้นหาความจริงว่ามีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ในที่สุดนะครับ สองปีให้หลังเนี่ย ผมมาค้นพบความจริงว่า อ๋อ เราไปจับประเด็นผิดครับ ที่ว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทั้งหมด แต่ว่าหลักการจริงๆนะครับ ตัวที่จะทำให้บรรลุธรรมหรือเชือกขาดจริงๆนั้น ไม่ใช่ประโยคที่ว่าเห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิดครับ ประโยคทองนะครับ ที่จะทำให้เราบรรลุธรรมได้คือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยังครับ หมายความว่ารู้เฉยๆมันไม่มีอะไรครับ เมื่อเราเห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไร ไม่มีตัวตนแล้ว ยกมือปุ๊บรู้ รู้ซื่อๆรู้เฉยๆครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ยกไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยก นี่ มันต้องแบบนี้สิครับ มันต้องเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้งว่า อ๋อ ธรรมชาติแท้มันไม่มีตัวตน สภาวะนี้หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามความยึดมั่นมันหลุดออกไปเนี่ยครับ นั่นแหละครับ มันรู้สึกเหมือนเงินขาดผึงออกไปนี่แหละ นั่นแหละครับ คือสภาวะเชือกขาด คือถ้าผมรู้แบบนี้แต่แรกนะครับ ผมคงไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไป ยี่สิบสามสิบ ปีหรอกครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามัวแต่ไปเล่นกับความคิดครับรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิดคิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวนี่ มันจะมีตัวตนอยู่ครับมันจะมีตัวเราผู้ยกมืออยู่ นี่ และตัวตนนี่มันแสบนะครับมันแอบซ่อนอย่างแบบ เนียนที่สุดเลยครับ มันมีฉันเป็นผู้ปฏิบัติ มันมีความรู้สึกลึกๆว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติ เราอ่ะเป็นคนเห็นความคิด นั่นแหละมันต้อง รู้เฉยๆจริงๆครับ หน้าที่ของจิตคือรู้ ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้นั่นแหละครับ รู้แล้วทิ้งเลยนะครับรู้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องแบบไปประคองไปแช่ไปตามดูตามรู้แบบนี้ นี่หลวงพ่อเทียนพูดนะครับรู้แล้วทิ้งเลย นั่นแหละครับมันถึงจะหมดความยึดในตัวตนได้ หมดความยึดเมื่อไหร่เชือกขาดเมื่อนั้นครับ ผมเคยสงสัยนะครับว่าทำไมหลวงพ่อเทียนสามารถบรรลุธรรมได้ภายในเพียงแค่สองวัน ด้วยสมาธิเคลื่อนไหวนะครับ ท่านบอกว่าท่านเชือกขาดครับ ผมเองก็ฝึกตามหลวงพ่อเทียนมายี่สิบปีนะครับยังไม่เห็นแววเลยด้วยซ้ำว่าเชือกจะขาดยังไง หลักการหลวงพ่อเทียนที่ผมทราบที่แรกก็คือเห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิด ท่านบอกว่าไม่ต้องห้ามความคิดให้มันคิด แต่พอคิดปุ๊บให้รู้สึกตัว ให้กลับมารู้สึกตัวเนี่ยครับ แล้วความคิดมันจะดับไปเอง ซึ่งผมก็ทำแบบนี้นะครับ ยี่สิบปีผ่านไปครับ โอเค ผมเห็นความคิด เห็นความคิดมันดับครับ ต้นเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่ความคิด พอมันไม่คิดไม่ปรุงแน่นอนกิเลสก็ไม่เกิด ความทุกข์ก็ไม่เกิด ถามว่าดีไหมดีครับ กิเลสลดลง แต่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าเชือกขาดหรือบรรลุธรรมเนี่ย มันจะทำได้ยังไง จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ผมเห็นสภาวะที่มันว่าง เรียกว่าว่างจากตัวตนนะครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรจะให้ยึดได้เลย หลังจากที่พยายามฝึกมายี่สิบปีนะครับ ผมเลยอ๋อนี่แหละหนทางที่มันจะหมดจากตัวตน เข้าใจนะครับว่าสภาวะที่มันเป็นนิพพานเนี่ย มันเป็นยังไง แต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเชือกขาดมันคืออะไร คือตามที่เราคิดคิดกันเนี่ยหลวงพ่อเทียนใช้เวลาแค่สองวันเนี่ย ท่านคงเป็นพระที่มีบุญบารมีสูง ท่านคงฝึกมาเยอะหลายภพหลายชาติพอมาชาตินี้บารมีท่านเต็มท่านก็เลยบรรลุธรรมได้ง่ายดาย อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกัน แต่ถ้าว่าผมพยายามค้นหาความจริงว่า มีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ในที่สุดนะครับสองปีให้หลังเนี่ยผมมาค้นพบความจริงว่าอ๋อ เราไปจับประเด็นผิดครับ ที่ว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทั้งหมดแต่ว่าหลักการจริงๆนะครับ ตัวที่จะทำให้บรรลุธรรมหรือเชือกขาดจริงๆนั้นไม่ใช่ประโยคที่ว่าเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดครับ ประโยคทองนะครับ ที่จะทำให้เราบรรลุธรรมได้คือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยังครับ หมายความว่ารู้เฉยๆมันไม่มีอะไรครับ เมื่อเราเห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไรไม่มีตัวตนแล้วยกมือปุ๊บรู้ รู้ซื่อๆรู้เฉยๆครับมันไม่มีอะไรเลยครับ ยกไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยก นี่ มันต้องแบบนี้สิครับ มันต้องเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้งว่าอ๋อธรรมชาติแท้มันไม่มีตัวตน สภาวะนี้หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามความยึดมั่นมันหลุดออกไปเนี่ยครับ นั่นแหละครับมันรู้สึกเหมือนเงินขาดผึงออกไปนี่แหละ นั่นแหละครับคือสภาวะเชือกขาด คือถ้าผมรู้แบบนี้แต่แรกนะครับ ผมคงไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไป ยี่สิบสามสิบ ปีหรอกครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามัวแต่ไปเล่นกับความคิดครับรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิดคิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวนี่ มันจะมีตัวตนอยู่ครับมันจะมีตัวเราผู้ยกมืออยู่ นี่ และตัวตนนี้มันแสบนะครับมันแอบซ่อนอย่างแบบ เนียนที่สุดเลยครับ มันมีฉันเป็นผู้ปฏิบัติ มันมีความรู้สึกลึกๆว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติ เราอ่ะเป็นคนเห็นความคิด นั่นแหละมันต้อง รู้เฉยๆจริงๆครับ หน้าที่ของจิตคือรู้ ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้นั่นแหละครับ รู้แล้วทิ้งเลยนะครับรู้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องแบบไปประคองไปแช่ไปตามดูตามรู้แบบนี้ นี่หลวงพ่อเทียนพูดนะครับรู้แล้วทิ้งเลย นั่นแหละครับมันถึงจะหมดความยึดในตัวตนได้ หมดความยึดเมื่อไหร่เชือกขาดเมื่อนั้นครับ ผมเคยสงสัยนะครับว่าทำไมหลวงพ่อเทียนสามารถบรรลุธรรมได้ภายในเพียงแค่สองวัน ด้วยสมาธิเคลื่อนไหวนะครับ ท่านบอกว่าท่านเชือกขาดครับ ผมเองก็ฝึกตามหลวงพ่อเทียนมายี่สิบปีนะครับยังไม่เห็นแววเลยด้วยซ้ำว่าเชือกจะขาดยังไง หลักการหลวงพ่อเทียนที่ผมทราบที่แรกก็คือเห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิด ท่านบอกว่าไม่ต้องห้ามความคิดให้มันคิด แต่พอคิดปุ๊บให้รู้สึกตัว ให้กลับมารู้สึกตัวเนี่ยครับ แล้วความคิดมันจะดับไปเอง ซึ่งผมก็ทำแบบนี้นะครับ ยี่สิบปีผ่านไปครับ โอเคผมเห็นความคิด เห็นความคิดมันดับครับ ต้นเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่ความคิด พอมันไม่คิดไม่ปรุงแน่นอนกิเลสก็ไม่เกิด ความทุกข์ก็ไม่เกิด ถามว่าดีไหมดีครับ กิเลสลดลง แต่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าเชือกขาดหรือบรรลุธรรมเนี่ย มันจะทำได้ยังไง จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ผมเห็นสภาวะที่มันว่าง เรียกว่าว่างจากตัวตนนะครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรจะให้ยึดได้เลย หลังจากที่พยายามฝึกมา ยี่สิบ ปีนะครับ ผมเลยอ๋อนี่แหละหนทางที่มันจะหมดจากตัวตน เข้าใจนะครับว่าสภาวะที่มันเป็นนิพพานเนี่ย มันเป็นยังไง แต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเชือกขาดมันคืออะไร คือตามที่เราคิดคิดกันเนี่ยหลวงพ่อเทียนใช้เวลาแค่สองวันเนี่ย ท่านคงเป็นพระที่มีบุญบารมีสูง ท่านคงฝึกมาเยอะหลายภพหลายชาติพอมาชาตินี้บารมีท่านเต็มท่านก็เลยบรรลุธรรมได้ง่ายดาย อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกัน แต่ถ้าว่าผมพยายามค้นหาความจริงว่า มีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ในที่สุดนะครับสองปีให้หลังเนี่ยผมมาค้นพบความจริงว่าอ๋อ เราไปจับประเด็นผิดครับ ที่ว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทั้งหมดแต่ว่าหลักการจริงๆนะครับ ตัวที่จะทำให้บรรลุธรรมหรือเชือกขาดจริงๆนั้นไม่ใช่ประโยคที่ว่าเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดครับ ประโยคทองนะครับ ที่จะทำให้เราบรรลุธรรมได้คือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยังครับ หมายความว่ารู้เฉยๆมันไม่มีอะไรครับ เมื่อเราเห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไรไม่มีตัวตนแล้วยกมือปุ๊บรู้ รู้ซื่อๆรู้เฉยๆครับมันไม่มีอะไรเลยครับ ยกไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยก นี่ มันต้องแบบนี้สิครับ มันต้องเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้งว่าอ๋อธรรมชาติแท้มันไม่มีตัวตน สภาวะนี้หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามความยึดมั่นมันหลุดออกไปเนี่ยครับ นั่นแหละครับมันรู้สึกเหมือนเงินขาดผึงออกไปนี่แหละ นั่นแหละครับคือสภาวะเชือกขาด คือถ้าผมรู้แบบนี้แต่แรกนะครับ ผมคงไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไป ยี่สิบสามสิบ ปีหรอกครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามัวแต่ไปเล่นกับความคิดครับรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิดคิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวนี่ มันจะมีตัวตนอยู่ครับมันจะมีตัวเราผู้ยกมืออยู่ นี่ และตัวตนนี่มันแสบนะครับมันแอบซ่อนอย่างแบบ เนียนที่สุดเลยครับ มันมีฉันเป็นผู้ปฏิบัติ มันมีความรู้สึกลึกๆว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติ เราอ่ะเป็นคนเห็นความคิด นั่นแหละมันต้อง รู้เฉยๆจริงๆครับ หน้าที่ของจิตคือรู้ ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้นั่นแหละครับ รู้แล้วทิ้งเลยนะครับรู้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องแบบไปประคองไปแช่ไปตามดูตามรู้แบบนี้ นี่หลวงพ่อเทียนพูดนะครับรู้แล้วทิ้งเลย นั่นแหละครับมันถึงจะหมดความยึดในตัวตนได้ หมดความยึดเมื่อไหร่เชือกขาดเมื่อนั้นครับ ผมเคยสงสัยนะครับว่าทำไมหลวงพ่อเทียนสามารถบรรลุธรรมได้ภายในเพียงแค่สองวัน ด้วยสมาธิเคลื่อนไหวนะครับ ท่านบอกว่าท่านเชือกขาดครับ ผมเองก็ฝึกตามหลวงพ่อเทียนมา ยี่สิบ ปีนะครับ ยังไม่เห็นแววเลยด้วยซ้ำว่าเชือกจะขาดยังไง หลักการหลวงพ่อเทียนที่ผมทราบที่แรกก็คือเห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิด ท่านบอกว่าไม่ต้องห้ามความคิดให้มันคิด แต่พอคิดปุ๊บให้รู้สึกตัว ให้กลับมารู้สึกตัวเนี่ยครับ แล้วความคิดมันจะดับไปเอง ซึ่งผมก็ทำแบบนี้นะครับ ยี่สิบ ปีผ่านไปครับ โอเค ผมเห็นความคิด เห็นความคิดมันดับครับ ต้นเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่ความคิด พอมันไม่คิดไม่ปรุง แน่นอนกิเลสก็ไม่เกิด ความทุกข์ก็ไม่เกิด ถามว่าดีไหม ดีครับ กิเลสลดลง แต่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าเชือกขาดหรือบรรลุธรรมเนี่ย มันจะทำได้ยังไง จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ผมเห็นสภาวะที่มันว่าง เรียกว่าว่างจากตัวตนนะครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรจะให้ยึดได้เลย หลังจากที่พยายามฝึกมา ยี่สิบ ปีนะครับ ผมเลยอ๋อ นี่แหละ หนทางที่มันจะหมดจากตัวตน เข้าใจนะครับว่าสภาวะที่มันเป็นนิพพานเนี่ย มันเป็นยังไง แต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเชือกขาดมันคืออะไร คือตามที่เราคิดคิดกันเนี่ย หลวงพ่อเทียนใช้เวลาแค่สองวันเนี่ย ท่านคงเป็นพระที่มีบุญบารมีสูง ท่านคงฝึกมาเยอะหลายภพหลายชาติ พอมาชาตินี้บารมีท่านเต็ม ท่านก็เลยบรรลุธรรมได้ง่ายดาย อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกัน แต่ถ้าว่าผมพยายามค้นหาความจริงว่ามีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ในที่สุดนะครับ สองปีให้หลังเนี่ย ผมมาค้นพบความจริงว่าอ๋อ เราไปจับประเด็นผิดครับ ที่ว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทั้งหมด แต่ว่าหลักการจริงๆนะครับ ตัวที่จะทำให้บรรลุธรรมหรือเชือกขาดจริงๆนั้น ไม่ใช่ประโยคที่ว่าเห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิดครับ ประโยคทองนะครับ ที่จะทำให้เราบรรลุธรรมได้คือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยังครับ หมายความว่ารู้เฉยๆมันไม่มีอะไรครับ เมื่อเราเห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไร ไม่มีตัวตนแล้ว ยกมือปุ๊บรู้ รู้ซื่อๆรู้เฉยๆครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ยกไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยก นี่ มันต้องแบบนี้สิครับ มันต้องเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้งว่า อ๋อ ธรรมชาติแท้มันไม่มีตัวตน สภาวะนี้หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามความยึดมั่นมันหลุดออกไปเนี่ยครับ นั่นแหละครับ มันรู้สึกเหมือนเงินขาดผึงออกไปนี่แหละ นั่นแหละครับ คือสภาวะเชือกขาด คือถ้าผมรู้แบบนี้แต่แรกนะครับ ผมคงไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไป ยี่สิบสามสิบ ปีหรอกครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามัวแต่ไปเล่นกับความคิดครับรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิดคิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวนี่ มันจะมีตัวตนอยู่ครับมันจะมีตัวเราผู้ยกมืออยู่ นี่ และตัวตนนี่มันแสบนะครับมันแอบซ่อนอย่างแบบ เนียนที่สุดเลยครับ มันมีฉันเป็นผู้ปฏิบัติ มันมีความรู้สึกลึกๆว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติ เราอ่ะเป็นคนเห็นความคิด นั่นแหละมันต้อง รู้เฉยๆจริงๆครับ หน้าที่ของจิตคือรู้ ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้นั่นแหละครับ รู้แล้วทิ้งเลยนะครับรู้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องแบบไปประคองไปแช่ไปตามดูตามรู้แบบนี้ นี่หลวงพ่อเทียนพูดนะครับรู้แล้วทิ้งเลย นั่นแหละครับมันถึงจะหมดความยึดในตัวตนได้ หมดความยึดเมื่อไหร่เชือกขาดเมื่อนั้นครับ ผมเคยสงสัยนะครับว่าทำไมหลวงพ่อเทียนสามารถบรรลุธรรมได้ภายในเพียงแค่สองวัน ด้วยสมาธิเคลื่อนไหวนะครับ ท่านบอกว่าท่านเชือกขาดครับ ผมเองก็ฝึกตามหลวงพ่อเทียนมายี่สิบปีนะครับยังไม่เห็นแววเลยด้วยซ้ำว่าเชือกจะขาดยังไง หลักการหลวงพ่อเทียนที่ผมทราบที่แรกก็คือเห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิด ท่านบอกว่าไม่ต้องห้ามความคิดให้มันคิด แต่พอคิดปุ๊บให้รู้สึกตัว ให้กลับมารู้สึกตัวเนี่ยครับ แล้วความคิดมันจะดับไปเอง ซึ่งผมก็ทำแบบนี้นะครับ ยี่สิบปีผ่านไปครับ โอเค ผมเห็นความคิด เห็นความคิดมันดับครับ ต้นเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่ความคิด พอมันไม่คิดไม่ปรุงแน่นอนกิเลสก็ไม่เกิด ความทุกข์ก็ไม่เกิด ถามว่าดีไหมดีครับ กิเลสลดลง แต่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าเชือกขาดหรือบรรลุธรรมเนี่ย มันจะทำได้ยังไง จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ผมเห็นสภาวะที่มันว่าง เรียกว่าว่างจากตัวตนนะครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรจะให้ยึดได้เลย หลังจากที่พยายามฝึกมายี่สิบปีนะครับ ผมเลยอ๋อนี่แหละหนทางที่มันจะหมดจากตัวตน เข้าใจนะครับว่าสภาวะที่มันเป็นนิพพานเนี่ย มันเป็นยังไง แต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเชือกขาดมันคืออะไร คือตามที่เราคิดคิดกันเนี่ยหลวงพ่อเทียนใช้เวลาแค่สองวันเนี่ย ท่านคงเป็นพระที่มีบุญบารมีสูง ท่านคงฝึกมาเยอะหลายภพหลายชาติพอมาชาตินี้บารมีท่านเต็มท่านก็เลยบรรลุธรรมได้ง่ายดาย อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกัน แต่ถ้าว่าผมพยายามค้นหาความจริงว่า มีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ในที่สุดนะครับสองปีให้หลังเนี่ยผมมาค้นพบความจริงว่าอ๋อ เราไปจับประเด็นผิดครับ ที่ว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทั้งหมดแต่ว่าหลักการจริงๆนะครับ ตัวที่จะทำให้บรรลุธรรมหรือเชือกขาดจริงๆนั้นไม่ใช่ประโยคที่ว่าเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดครับ ประโยคทองนะครับ ที่จะทำให้เราบรรลุธรรมได้คือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยังครับ หมายความว่ารู้เฉยๆมันไม่มีอะไรครับ เมื่อเราเห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไรไม่มีตัวตนแล้วยกมือปุ๊บรู้ รู้ซื่อๆรู้เฉยๆครับมันไม่มีอะไรเลยครับ ยกไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยก นี่ มันต้องแบบนี้สิครับ มันต้องเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้งว่าอ๋อธรรมชาติแท้มันไม่มีตัวตน สภาวะนี้หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามความยึดมั่นมันหลุดออกไปเนี่ยครับ นั่นแหละครับมันรู้สึกเหมือนเงินขาดผึงออกไปนี่แหละ นั่นแหละครับคือสภาวะเชือกขาด คือถ้าผมรู้แบบนี้แต่แรกนะครับ ผมคงไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไป ยี่สิบสามสิบ ปีหรอกครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามัวแต่ไปเล่นกับความคิดครับรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิดคิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวนี่ มันจะมีตัวตนอยู่ครับมันจะมีตัวเราผู้ยกมืออยู่ นี่ และตัวตนนี่มันแสบนะครับมันแอบซ่อนอย่างแบบ เนียนที่สุดเลยครับ มันมีฉันเป็นผู้ปฏิบัติ มันมีความรู้สึกลึกๆว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติ เราอ่ะเป็นคนเห็นความคิด นั่นแหละมันต้อง รู้เฉยๆจริงๆครับ หน้าที่ของจิตคือรู้ ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้นั่นแหละครับ รู้แล้วทิ้งเลยนะครับรู้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องแบบไปประคองไปแช่ไปตามดูตามรู้แบบนี้ นี่หลวงพ่อเทียนพูดนะครับรู้แล้วทิ้งเลย นั่นแหละครับมันถึงจะหมดความยึดในตัวตนได้ หมดความยึดเมื่อไหร่เชือกขาดเมื่อนั้นครับ ผมเคยสงสัยนะครับว่าทำไมหลวงพ่อเทียนสามารถบรรลุธรรมได้ภายในเพียงแค่สองวัน ด้วยสมาธิเคลื่อนไหวนะครับ ท่านบอกว่าท่านเชือกขาดครับ ผมเองก็ฝึกตามหลวงพ่อเทียนมายี่สิบปีนะครับยังไม่เห็นแววเลยด้วยซ้ำว่าเชือกจะขาดยังไง หลักการหลวงพ่อเทียนที่ผมทราบที่แรกก็คือเห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิด ท่านบอกว่าไม่ต้องห้ามความคิดให้มันคิด แต่พอคิดปุ๊บให้รู้สึกตัว ให้กลับมารู้สึกตัวเนี่ยครับ แล้วความคิดมันจะดับไปเอง ซึ่งผมก็ทำแบบนี้นะครับ ยี่สิบปีผ่านไปครับ โอเคผมเห็นความคิด เห็นความคิดมันดับครับ ต้นเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่ความคิด พอมันไม่คิดไม่ปรุงแน่นอนกิเลสก็ไม่เกิด ความทุกข์ก็ไม่เกิด ถามว่าดีไหมดีครับ กิเลสลดลง แต่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าเชือกขาดหรือบรรลุธรรมเนี่ย มันจะทำได้ยังไง จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ผมเห็นสภาวะที่มันว่าง เรียกว่าว่างจากตัวตนนะครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรจะให้ยึดได้เลย หลังจากที่พยายามฝึกมา ยี่สิบ ปีนะครับ ผมเลยอ๋อนี่แหละหนทางที่มันจะหมดจากตัวตน เข้าใจนะครับว่าสภาวะที่มันเป็นนิพพานเนี่ย มันเป็นยังไง แต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเชือกขาดมันคืออะไร คือตามที่เราคิดคิดกันเนี่ยหลวงพ่อเทียนใช้เวลาแค่สองวันเนี่ย ท่านคงเป็นพระที่มีบุญบารมีสูง ท่านคงฝึกมาเยอะหลายภพหลายชาติพอมาชาตินี้บารมีท่านเต็มท่านก็เลยบรรลุธรรมได้ง่ายดาย อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกัน แต่ถ้าว่าผมพยายามค้นหาความจริงว่า มีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ในที่สุดนะครับสองปีให้หลังเนี่ยผมมาค้นพบความจริงว่าอ๋อ เราไปจับประเด็นผิดครับ ที่ว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทั้งหมดแต่ว่าหลักการจริงๆนะครับ ตัวที่จะทำให้บรรลุธรรมหรือเชือกขาดจริงๆนั้นไม่ใช่ประโยคที่ว่าเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดครับ ประโยคทองนะครับ ที่จะทำให้เราบรรลุธรรมได้คือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยังครับ หมายความว่ารู้เฉยๆมันไม่มีอะไรครับ เมื่อเราเห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไรไม่มีตัวตนแล้วยกมือปุ๊บรู้ รู้ซื่อๆรู้เฉยๆครับมันไม่มีอะไรเลยครับ ยกไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยก นี่ มันต้องแบบนี้สิครับ มันต้องเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้งว่าอ๋อธรรมชาติแท้มันไม่มีตัวตน สภาวะนี้หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามความยึดมั่นมันหลุดออกไปเนี่ยครับ นั่นแหละครับมันรู้สึกเหมือนเงินขาดผึงออกไปนี่แหละ นั่นแหละครับคือสภาวะเชือกขาด คือถ้าผมรู้แบบนี้แต่แรกนะครับ ผมคงไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไป ยี่สิบสามสิบ ปีหรอกครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามัวแต่ไปเล่นกับความคิดครับรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิดคิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวนี่ มันจะมีตัวตนอยู่ครับมันจะมีตัวเราผู้ยกมืออยู่ นี่ และตัวตนนี่มันแสบนะครับมันแอบซ่อนอย่างแบบ เนียนที่สุดเลยครับ มันมีฉันเป็นผู้ปฏิบัติ มันมีความรู้สึกลึกๆว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติ เราอ่ะเป็นคนเห็นความคิด นั่นแหละมันต้อง รู้เฉยๆจริงๆครับ หน้าที่ของจิตคือรู้ ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้นั่นแหละครับ รู้แล้วทิ้งเลยนะครับรู้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องแบบไปประคองไปแช่ไปตามดูตามรู้แบบนี้ นี่หลวงพ่อเทียนพูดนะครับรู้แล้วทิ้งเลย นั่นแหละครับมันถึงจะหมดความยึดในตัวตนได้ หมดความยึดเมื่อไหร่เชือกขาดเมื่อนั้นครับ ผมเคยสงสัยนะครับว่าทำไมหลวงพ่อเทียนสามารถบรรลุธรรมได้ภายในเพียงแค่สองวัน ด้วยสมาธิเคลื่อนไหวนะครับ ท่านบอกว่าท่านเชือกขาดครับ ผมเองก็ฝึกตามหลวงพ่อเทียนมา ยี่สิบ ปีนะครับ ยังไม่เห็นแววเลยด้วยซ้ำว่าเชือกจะขาดยังไง หลักการหลวงพ่อเทียนที่ผมทราบที่แรกก็คือเห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิด ท่านบอกว่าไม่ต้องห้ามความคิดให้มันคิด แต่พอคิดปุ๊บให้รู้สึกตัว ให้กลับมารู้สึกตัวเนี่ยครับ แล้วความคิดมันจะดับไปเอง ซึ่งผมก็ทำแบบนี้นะครับ ยี่สิบ ปีผ่านไปครับ โอเค ผมเห็นความคิด เห็นความคิดมันดับครับ ต้นเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่ความคิด พอมันไม่คิดไม่ปรุง แน่นอนกิเลสก็ไม่เกิด ความทุกข์ก็ไม่เกิด ถามว่าดีไหม ดีครับ กิเลสลดลง แต่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าเชือกขาดหรือบรรลุธรรมเนี่ย มันจะทำได้ยังไง จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ผมเห็นสภาวะที่มันว่าง เรียกว่าว่างจากตัวตนนะครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรจะให้ยึดได้เลย หลังจากที่พยายามฝึกมา ยี่สิบ ปีนะครับ ผมเลยอ๋อ นี่แหละ หนทางที่มันจะหมดจากตัวตน เข้าใจนะครับว่าสภาวะที่มันเป็นนิพพานเนี่ย มันเป็นยังไง แต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเชือกขาดมันคืออะไร คือตามที่เราคิดคิดกันเนี่ย หลวงพ่อเทียนใช้เวลาแค่สองวันเนี่ย ท่านคงเป็นพระที่มีบุญบารมีสูง ท่านคงฝึกมาเยอะหลายภพหลายชาติ พอมาชาตินี้บารมีท่านเต็ม ท่านก็เลยบรรลุธรรมได้ง่ายดาย อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกัน แต่ถ้าว่าผมพยายามค้นหาความจริงว่ามีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ในที่สุดนะครับ สองปีให้หลังเนี่ย ผมมาค้นพบความจริงว่าอ๋อ เราไปจับประเด็นผิดครับ ที่ว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทั้งหมด แต่ว่าหลักการจริงๆนะครับ ตัวที่จะทำให้บรรลุธรรมหรือเชือกขาดจริงๆนั้น ไม่ใช่ประโยคที่ว่าเห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิดครับ ประโยคทองนะครับ ที่จะทำให้เราบรรลุธรรมได้คือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยังครับ หมายความว่ารู้เฉยๆมันไม่มีอะไรครับ เมื่อเราเห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไร ไม่มีตัวตนแล้ว ยกมือปุ๊บรู้ รู้ซื่อๆรู้เฉยๆครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ยกไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยก นี่ มันต้องแบบนี้สิครับ มันต้องเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้งว่า อ๋อ ธรรมชาติแท้มันไม่มีตัวตน สภาวะนี้หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามความยึดมั่นมันหลุดออกไปเนี่ยครับ นั่นแหละครับ มันรู้สึกเหมือนเงินขาดผึงออกไปนี่แหละ นั่นแหละครับ คือสภาวะเชือกขาด คือถ้าผมรู้แบบนี้แต่แรกนะครับ ผมคงไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไป ยี่สิบสามสิบ ปีหรอกครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามัวแต่ไปเล่นกับความคิดครับรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิดคิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวนี่ มันจะมีตัวตนอยู่ครับมันจะมีตัวเราผู้ยกมืออยู่ นี่ และตัวตนนี่มันแสบนะครับมันแอบซ่อนอย่างแบบ เนียนที่สุดเลยครับ มันมีฉันเป็นผู้ปฏิบัติ มันมีความรู้สึกลึกๆว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติ เราอ่ะเป็นคนเห็นความคิด นั่นแหละมันต้อง รู้เฉยๆจริงๆครับ หน้าที่ของจิตคือ